สำหรับมุมมองของนักโภชนศาสตร์อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือ รองศาสตราจารย์ดร.ยุวเรศ เรืองพานิชนะคะ ท่านเป็นรองหัวหน้าภาควิชาฝ่ายวิจัยและบริหารวิชาการ ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็เชิญฟังท่านได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุวเรศ เรืองพานิชค่ะ จากภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทาง Vet Product Group ที่ให้โอกาสมา พูดคุยนะคะ แล้วก็ เสนอแนะแนวทางนะคะ ที่อาจจะเป็นแนวทางที่โดยส่วนตัวใช้ในการยึดปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วก็ในแวดวงของการทำอาหารสัตว์นะคะ เราก็ยึดปฏิบัติอยู่แล้วในภาวะที่เรามีวิกฤตในเรื่องของ ราคา และครั้งนี้ก็ไม่ใช่วิกฤตธรรมดานะคะ นอกเหนือจากเรื่องของราคาวัตถุดิบที่เพิ่มมากขึ้น เรามีในเรื่องของความขาดแคลนด้วยนะคะ ในส่วนของแนวทางการปรับตัวนะคะ ที่คิดว่าทางส่วนของการผลิตปศุสัตว์เราจะต้องมีการปรับนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าเรามองเอาเป็นว่าเราเน้นในส่วนของการผลิตอาหารสัตว์นะคะ อันดับแรกมองว่า ในส่วนขององค์กรเนี่ยนะคะ ควรจะต้องมีการปรับ และทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็สื่อสาร ในเส้นทางของการผลิตให้ตลอดนะคะ ให้ตลอดเส้นทางไปเลย เริ่มต้นจากในส่วนของจัดซื้อว่าต้องเผชิญปัญหาอะไรนะคะ ต้องมีการ ยากลำบากอย่างไรในแง่ของการได้มาซึ่งวัตถุดิบ นั้นเนี่ยก็โกดังอาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของรูปแบบวัตถุดิบที่เข้ามาที่อาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบเดิมละนะคะ เพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยเราอาจจะต้องพูดกันตรงๆว่ามีอะไรก็ต้องใช้นะคะ แล้วก็ได้อะไรก็ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้รู้ได้เลยว่าอนาคตจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสผันแปรไปในทิศทางแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของสูตร ซึ่งถ้าจะพูดจริงๆในส่วนของตัวเองก็อาจจะมีโอกาสได้ สัมผัสกับการทำงานในส่วนตรงสูตรมากที่สุด ก็ต้องบอกว่ามันต้องเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างต้องใช้ สิ่งที่เรามีทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้นะคะในเรื่องของโภชนาการเนี่ยเข้ามาช่วยค่อนข้างมาก เราจะต้องเข้าใจนะคะว่ามันเกิด โอกาสที่เราจะไม่สามารถใช้ในสิ่งที่เราเคยคุ้นเคยใช้ได้แล้วเราจะทำอย่างไร นะคะแล้วก็ในส่วนของโรงงานอันนี้ก็จะมีผลเหมือนกันรูปแบบของวัตถุดิบที่เปลี่ยนไปนะคะองค์ประกอบของวัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยที่มันจะไม่ได้เหมือนเดิมมันทำให้สัดส่วนขององค์ประกอบโภชนะหรือว่าสารอาหารที่เข้ามาเนี่ยนะคะในสูตรโดยมวลรวมเนี่ยเปลี่ยนเพราะฉะนั้นในส่วนของกระบวนการผลิตเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าในเรื่องของเงื่อนไขการตั้งค่าหรือการทำกระบวนการผลิตมันจะไม่ได้เหมือนเดิมละนะคะซึ่งจริงๆตรงส่วนงานตรงนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนของเขาอยู่เรื่อยๆแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่มีความ รุนแรงในเรื่องของการที่เราจะปรับในเรื่องของ วัตถุดิบที่จะเข้ามานะคะอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นไปได้สำหรับคนที่ ทำธุรกิจในเชิงของการผลิตอาหารไม่ว่าจะส่งไปให้ในส่วนของภาคส่วนของตัวเองในลักษณะของธุรกิจครบวงจรหรือแม้แต่ส่งไปให้ ขายให้กับลูกค้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ ถ้าสามารถทำได้จะดีมากๆก็คือการทำความเข้าใจกับผู้ใช้นะคะหรือผู้เลี้ยงหรือว่าลูกค้าให้เข้าใจว่าตอนนี้เงื่อนไขของเราเปลี่ยนไปยังไงแล้วนะคะวัตถุดิบของเราเปลี่ยนไปอย่างไรมีโอกาสที่จะ ส่งผลไปถึงเรื่องของ การกินนะคะของสัตว์หรือแม้แต่ผลผลิตที่จะให้ตัวสัตว์ มันอาจจะต้องมีการตรวจสอบหรือว่ามีการสังเกตดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปใน รูปแบบไหนนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเรามองถึงคนที่อาจจะใช้วัตถุดิบอันดับเลยต้องออกจากกรอบ นะคะจากความคุ้นชินของการที่จะใช้วัตถุดิบในรูปแบบนี้ที่คิดว่าดีสำหรับเราเราชอบนะคะหรือว่าระดับนี้รู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าเคยทดลองมาแล้วไม่ได้สามารถเรียกว่าไม่ได้ก่อให้เกิด ประเด็นปัญหาของการกินได้หรือการให้ผลผลิตของสัตว์นะคะเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าใช้ความ ตั้งใจที่จะมอนิเตอร์หรือดูแลต่อในเรื่องของการถ้าเราจะลดต้นทุนหรือควบคุมปริมาณของวัตถุดิบที่เรามีอยู่เนี่ยให้ใช้งานได้นานขึ้นก็อาจจะต้องมองว่าเอ๊ะเราจะทำการ เพิ่มระดับของวัตถุดิบที่เราไม่คุ้นชินอย่างเช่น บางอย่างเนี่ยเราเคยใช้ที่ 10% เราอาจจะ ต้องลองใช้เยอะขึ้นในกรณีที่วัตถุดิบนั้นๆเนี่ยเราหาได้และเป็นวัตถุดิบที่สามารถช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะผู้ใช้ยังจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ ข้อดีข้อด้อย นะคะข้อบกพร่องข้อจำกัด นะคะของวัตถุดิบนั้นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกายภาพเคมี ชีวภาพ ที่เป็นลักษณะปรากฏนะคะหรือลักษณะที่ติดมากับวัตถุดิบเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราใช้วัตถุดิบบางอย่างนะคะที่เรารู้ว่าโดยปกติเราเคยใช้เท่านี้เท่านั้นแล้วมันไม่ก่อให้เกิดปัญหาพอเรามาพยายาม เอาตัวเองออกจากกรอบนะคะแล้วก็ ปรับตัวเองให้ไปอยู่ในทิศทางที่พยายามที่จะทำให้ต้นทุนมันถูกควบคุมหรือปริมาณวัตถุดิบเราใช้ได้ยาวนานขึ้นบางครั้งมันก็จะทำให้ เราอาจจะต้องใช้บางอย่างที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะเราก็ต้องเข้าใจว่าโดยมวลรวมแล้วเนี่ย โภชนะที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะส่งผลอย่างไรต่อสัตว์ซึ่งอันเนี้ยนะคะเราจะต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยนะคะ เป้าหมายของเราคือลดต้นทุนโดยที่พยายามจะคงไว้ซึ่งลักษณะของ ผลผลิตนะคะที่รับได้ในเรื่องของ ผลตอบแทนที่จะตามมานะคะทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของการใช้วัตถุดิบเนี่ยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมองไปให้ไกล นะคะมองไปให้ไกลหมายถึงว่าในลักษณะของคนที่ เลือกใช้วัตถุดิบเนี่ยนะคะเราต้องมองว่ามันจะกระทบไปถึงลักษณะคุณภาพของผลผลิตที่เราได้ด้วยหรือไม่นะคะคงไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยสูตรเราจะเป็นอย่างนี้นะคะโรงงานจะต้องเจออย่างนี้ลูกค้าหรือผู้เลี้ยงจะต้องเจอแบบนี้เราจะต้องมองออกว่าผลผลิตจะเป็นยังไงบางครั้งอาจจะต้องทำความเข้าใจนะคะถึงความเปลี่ยนแปลงในลักษณะตรงนี้นะคะทีนี้ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เราคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาในระยะเวลาที่เกิดวิกฤตไม่ว่าจะเป็น โควิดนะคะ 19 จะเป็นเรื่องของสงครามที่เริ่มที่จะมีประเด็นให้เราต้องปรับตัวสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆเลยคือเราต้องใช้วัตถุดิบทางเลือกมากขึ้น ซึ่งวัตถุดิบทางเลือกโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราคุยกันมาค่อนข้างเยอะนะคะว่าเป็นวัตถุดิบที่อย่างบ้านเราเนี่ยมีความโชคดีที่เรามีอุตสาหกรรมการผลิตอาหารที่มาจากภาคส่วนของเกษตรกรที่ทำในเรื่องของการปลูกพืชเนี่ยนะคะที่เข้าสู่ระบบโรงงานเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเรามีผลิตผล ที่เป็นผลพลอยได้นะคะออกมาค่อนข้างมากแล้วเราก็มีความคุ้นชินนะคะกับการใช้ แหล่งของวัตถุดิบที่เป็นผลิตผลพลอยได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย จะมีในเรื่องของ กากหรือว่าเยื่อใยซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าเยื่อใยมันก็จะมีการจำแนกแล้วก็มี เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในทางเดินอาหารของสัตว์ที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบทางเลือกซึ่งเรียกว่าต้องใช้มากขึ้นแน่ๆในช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีอะไรก็ต้องใช้หรือแม้แต่มีใครนำเสนออะไรที่แปลกใหม่ ถ้ามันดูพอได้นะคะบางคนก็อาจจะต้องหยิบจับเอามาเก็บเอาไว้นะคะเพราะนั้นต้องเข้าใจว่ามันจะนำพาไปสู่อะไรในร่างกายของสัตว์แล้วจะมีผลต่อสุขภาพหรือเรื่องของการให้ผลผลิตหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็ practice อยู่แล้วในเรื่องของการใช้ตัวช่วย นะคะส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าในโมเมนต์ตอนนี้เนี่ยนะคะ การใช้ในเรื่องของเอนไซม์ช่วยย่อย หรือแม้แต่ว่าการใช้ ในส่วนของสารเสริมนะคะบางตัวที่อาจ ให้ในส่วนของโภชนะที่เรียกว่าสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมต้นทุนรวมทั้งเรามองแล้วว่ามีประสิทธิภาพดีพอนะคะที่จะปลดปล่อยสารอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบเนี่ยออกมาให้เราได้มากที่สุด นะคะ โดยการที่เรา เชื่อมั่นว่ามันจะสามารถทำให้สัตว์นั้นมีการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ให้ผลผลิตได้ตามปกติเราก็จะต้องทำนะคะหรือแม้แต่แนวทางอื่นๆที่อาจจะมีการทำกันนะคะอย่างเช่น ในส่วนของการ ปรับสูตร นะคะในแง่มุมของ การปรับสูตรอาหารเนี่ยนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ นักทำสูตรอาหารนะคะหรือ formulator เนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดการอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นหน้าที่โดยตรงที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการปรับสูตรอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยมีการดำเนินการนะคะกันมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าแม้ว่าเราไม่พบวิกฤตเนี่ยนะคะในการทำงานในเรื่องของการทำสูตรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นัก ประกอบสูตรอาหารทำอยู่เสมอๆก็คือเรื่องของการทำอาหารให้มีความแม่นยำนะคะแม่นยำนี่คือตรงตามความต้องการของสัตว์ให้มากที่สุดนะคะในโมเมนต์ตรงนี้เนี่ยนะคะ ความต้องการที่ตรงที่สุดเนี่ยถ้าในอดีตหรือว่าต่อเนื่องกันมาเนี่ยเราก็จะมองว่าการที่ทำให้ตรงนั้นเนี่ยนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะหนึ่ง เราไม่ต้องสูญเสีย ในเรื่องของวัตถุดิบหรือแม้แต่สารอาหาร ที่อาจจะ เป็นเหตุของการที่ทำให้ต้นทุนสูงหรือแม้แต่ทำให้สัตว์ต้องขับทิ้งเยอะนะคะเราอยากทำตรงนั้นนั่นก็เป็นการ practice ปกติแต่ในปัจจุบันสำหรับสถานการณ์นี้เรายิ่งจะต้องแม่นยำหนักเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกเหนือจากความแม่นยำที่ทำให้สัตว์ได้รับโภชนะครบตามจำนวนแล้วเนี่ยนะคะปริมาณเนี่ยนะคะที่จะให้หรือว่าเนื้อของสารอาหารที่จะให้ในโมเมนต์นี้เราอาจจะต้องลดมันลงมานะคะบางคนเนี่ยอาจจะทำสูตรอาหารที่ low protein แต่คงกรดอะมิโนเอาไว้นะคะแล้วก็ปรับระดับของสารอาหารให้มีความสมดุลระหว่างสารอาหารกับสัดส่วนของพลังงานซึ่งถามว่าในตรงนี้เรายังคงจะทำอย่างนั้นอยู่หรือไม่นะคะคำตอบก็คือเราคงจะต้อง ทำด้วยความแม่นยำอย่างนี้ต่อไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องมีการ challenge หรือว่ามีการพยายามที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมต้นทุนโดยการอาจจะ ทำสูตรที่ มีโภชนะที่อาจจะลดต่ำนะคะลงมาจากปกติที่เราเคยทำถ้าในกรณีที่เรา เป็นคนที่จะต้องควบคุมในเรื่องของปริมาณวัตถุดิบที่เรามีรวมทั้งราคาของต้นทุนที่เราต้องเผชิญนะคะเราอาจจะต้องลีนสูตรหรือทำในส่วนของโภชนะให้มี ให้มีค่าที่ต่ำลงมาอีกนะคะโดยเราจะต้องทำการมอนิเตอร์ก็คือตรวจสอบดูว่าตัวสัตว์นั้นมีการตอบสนองอย่างไรนะคะเพื่อที่ว่าเราจะไม่สุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของ ผลผลิตนะคะหรือคุณภาพของผลผลิตที่ได้นะคะทีนี้หลายๆครั้งเราก็จะมีการ ปรับในเรื่องของ nutrient เนี่ยให้ตรงนะคะกับทางพันธุ์ทีนี้หลายคนเนี่ยอาจจะมีการ practice ในลักษณะที่อาจจะทำสูตรอาหารเผื่อๆเอาไว้นะคะเราอาจจะต้องกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆสายพันธุ์แนะนำประมาณไหนถ้าเราปรับตามสายพันธุ์โดยที่เราควบคุมต้นทุนได้เราทำและถ้าเราทำตามสายพันธุ์แต่ว่าต้นทุนเราขึ้นเราอาจจะต้องดูว่า จุดไหนที่มันพอดีกับเราในเรื่องของต้นทุนแล้วทำให้ผลผลิตเราไปต่อเราอาจจะไม่ได้ไปเต็มที่ตามตรงนั้นนะคะ อีกอันนึงที่เราอาจจะ ทำได้ในแง่ของการพยายามจัดการก็คือเรื่องของ feeding program นะคะเราอาจจะปรับในเรื่องของ feeding program เพื่อทำให้ ส่วนของการใช้อาหารเนี่ยเราไปใช้สูตรที่มีต้นทุนต่ำกว่านะคะเป็นช่วงที่ยาวนานขึ้นนะคะโดยหลักการเดิมก็คืออาศัยการที่เราไม่ไปรบกวนในเรื่องของ การเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตมากนักนะคะเราลองขยับดูว่าสามารถทำได้หรือไม่นะคะถ้าเราทำได้เราก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถควบคุมในเรื่องของต้นทุนได้ด้วย นะคะ ในเรื่องของ โภชนาการเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เราดูว่าเราทำได้เยอะนะคะแต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะคะในภาคส่วนของการผลิตปศุสัตว์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการผลิตสัตว์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารเพียงอย่างเดียว นะคะในเรื่องของการจัดการ ก็มีความสำคัญมากๆเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรากำลังจะขยับเอา ในส่วนของอาหารให้มันอาจจะมีเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ในเรื่องของทั้งปริมาณทั้งคุณภาพเนี่ยลดลงมาบ้างตาม ภาวะของความขาดแคลนหรือเรื่องของราคาสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของการจัดการจะต้องเข้ามาเติมเต็มหรือว่าชดเชยในตรงส่วนนี้นะคะเพราะว่าเมื่อมันมี ถอยในเรื่องของคุณภาพของอาหารหรือโภชนะในอาหารปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเรายังสามารถจัดการในส่วนของการเลี้ยงดูนะคะเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพทางเดินอาหารไม่ว่าจะด้วยวิธีการในเรื่องของการมีตัวช่วยหรือการจัดการในเรื่องของการลดความเครียดนะคะการทำให้ทางเดินอาหารแข็งแรงด้วยวิธีการต่างๆที่เราเรียนรู้กันมาค่อนข้างมาก ก็จะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยได้อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าอาหารจะไม่ได้ดีเทียบเท่าเดิมแต่ถ้าตัวสัตว์แข็งแรงมีทางเดินอาหารที่แข็งแรงนะคะสามารถที่จะย่อยแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เนี่ยในเรื่องของการที่เรา จะมีความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของ ผลผลิตที่จะได้นะคะก็อาจจะ ช่วยได้เพราะนั้นในเรื่องของต้นทุนเราอาจจะควบได้จากการปรับ อาหารแล้วก็ในเรื่องของสมรรถภาพการผลิตเราก็อาจจะต้องช่วยได้ในเรื่องของการจัดการที่ เน้นให้มีประสิทธิภาพนะคะดีแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับสาระดีๆในวันนี้นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นวิกฤตที่จะเห็นว่าไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็เป็นวิกฤตที่กระทบไปทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งทุกวิกฤตนะคะย่อมมีโอกาสอยู่เสมอ ใครรู้ทันนะคะ รู้เร็วจัดการได้ไวเนี่ยก็ย่อมจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งเครือเวทโปรดักต์ของเรานะคะ เราก็เชื่อมั่นในคุณค่านะคะ เราจะเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ เพื่อผลการดำเนินการที่ดีขึ้นของลูกค้านะคะ ที่วัดผลได้ด้วย ROI ค่ะพี่เก
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการลงรายละเอียดเนื้อหาที่มากกว่านี้นะคะก็ปรึกษาเราได้เพราะว่าเรามีทั้งในส่วนของฝ่ายวิชาการนะคะ iTag ฝ่ายวิจัยและพัฒนา VI แล้วก็ฝ่ายผลิตภัณฑ์ ASP รวมถึงฝ่ายขายและการตลาดในเครือเวชโปรดักต์ทุกท่านนะคะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านอยู่ตลอดเวลานะคะก็ วันนี้นะคะก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ได้นะคะทุกๆช่องทางเลยนะคะทั้ง Facebook Line @ แล้วก็ YouTube Channel นะคะก็ติดตามรายการ VPG Global ของเราในครั้งต่อไปนะคะมาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะน้องจู
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบด้วยประการฉนี้นะคะดิฉันนะคะสัตวแพทย์หญิงกฤษณี คูศรีเทพทานนะคะหรือหมอเกนะคะแล้วก็น้องจูนะคะในส่วนของสัตวแพทย์หญิงอิสรีเหล่าพิรุณนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ